โอเคครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผม ก็อย่างที่ผมได้เกริ่นไว้ในคลิปก่อนๆนะครับว่า เฮลิคอปเตอร์เครื่องตัดหญ้าลำนี้นะครับ ผมจะ up size ลูกสูบนะครับ ของ ตัวเดิมจะเป็นเสื้อของเครื่องตัดหญ้ารุ่น สี่หนึ่งหนึ่ง นะครับ ก็ผมจะ up size เป็นอะไรมาดูกันครับ เพราะว่าผมก็รู้แล้วแหละ ว่าสั่งอะไรมา แต่มาดูก่อนว่าข้างในมันจะเหมือนที่ผมสั่งไหม ตัวนี้ก็จะเป็นท่อไอเสียนะครับของ เลื่อยยนต์ ห้าสองศูนย์ศูนย์แล้วก็ ห้าแปดศูนย์ศูนย์ใส่กันได้ครับ อันนี้ก็จะเป็นชุดน็อตท่อไอเสีย ก็จะใช้กับโปรเจกต์เรานี่แหละครับ แล้วก็อีกตัว ก็คือชุดเสื้อสูบ มันจะมีอีกยี่ห้อหนึ่งนะครับ แต่ราคา สูงเหมือนกัน แต่เดี๋ยวผมดูก่อนว่ามัน ใช้ได้ก็เอาเลย ใช้ไม่ได้ก็เปลี่ยน เดี๋ยวเรามาดูกันว่าขนาด ของลูกสูบ ตัว ห้า แปดศูนย์ศูนย์ มันอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ โอเค เดี๋ยวมารุ้นกัน เดี๋ยวหากล้องถ่ายนี่เด้อ โอเคครับผม โอ้โฆษณายี่ห้อตัว มันลุ้นกัน มาดูกันไม่ใช่ลุ้นกัน อยู่ที่ สี่สิบห้า จุดสองครับ สี่สิบห้ามิลนั่นแหละ สี่สิบห้ามิลครับผม สี่สิบห้ามิล แต่มาดูลูกสูบของ สี่หนึ่งหนึ่ง ครับ เดี๋ยวไหนมันอย่างเงี้ยหดตัด ก็ ของเลื่อยยนต์ อยู่ที่ สี่สิบห้า มิลครับ ตัวที่ผมจะใส่ใหม่นะครับ ตัวนี้จะใส่ใหม่ ตัวนี้ สี่สิบ มิล ก็ห่างกันอยู่ที่ ห้า มิลลิเมตรครับผม สำ สำหรับ ลูกสูบนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น เสื้อสูบ ของเลื่อยยนต์ ห้าแปดศูนย์ศูนย์ อันนี้ลูกสูบ ลูกสูบเครื่องตัดหญ้า สี่หนึ่งหนึ่ง นะครับ เห็นอย่างได้ชัดครับ อันนี้ก็จะเป็น ของเลื่อยยนต์ ก็ อัตราการเปิดไอเสียนะครับ ผมได้เช็คดูแล้ว ไอเสีย ของ เสื้อสูบเลื่อยยนต์จะเปิดไวกว่าไอเสียของเครื่อง สี่หนึ่งหนึ่ง นะครับ ประมาณหนึ่งมิลลิเมตรครับ ผมได้วัดดูแล้วแหละ ก็เลยมาเล่าให้ฟัง ก็รอบน่าจะ ดีขึ้นมาหน่อย กำลังก็จะเพิ่ม แต่ปัญหาก็อยู่กับชุดข้อเหวี่ยง <laughs> มันจะเป็นยังไง ผมก็ไม่เคยใช้เหมือนกัน ก็เห็นเพื่อนๆเขาแนะนำมา แต่ผมก็ ดูดูหลายท่านทำแล้วแหละ ก็เลยอยากทำดูเช็คดู ตัวนี้น่าจะได้ทำการดัดแปลงแก้ไข ให้ คอยไฟ มัน เข้าได้นะครับ น่าจะตัดเฉือนช่วง ช่วงนี้ แล้วก็ปิด ปิด ของ ไอ ดี ของเสื้อเลื่อยยนต์นะครับ ปิดตัวนี้ไปเลย ไม่ได้ใช้ แล้วเราก็จะไปใช้ตัวเดิม หรือเราจะเปลี่ยนมาใช้ ก็ได้ แล้วแต่ แต่ผมใช้ตัวเดิม ปิดตัวนี้ใช้ตัวนี้ก็ได้ ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> มัวแล้ว เอาเป็นว่าผมจะปิดตัวนี้แล้วกันครับ ปิด ปิด ไอ ดี ของเลื่อยยนต์ เนาะ ใช้ตัวเดิม โอเคครับผม อย่างใหญ่ งานนี้มีแรง ฝากติดตามรับชมด้วยครับผม ขั้นตอนต่อไปผมจะทำยังไง ก็เดี๋ยว ไอเรื่องใบพัดนะครับ ผมต้องขอกราบขออภัยด้วยนะครับ ที่ผมได้เกริ่นไว้ อุปกรณ์พร้อมแล้วครับ แต่เดี๋ยวเฮ้ยอุปกรณ์ยังไม่พร้อมนะครับ ก็เลยยังไม่ทำ เดี๋ยวผมรอให้อุปกรณ์พร้อมก่อนนะครับ ก็เลยมา ตัวนี้ผมก็สั่งมาไว้แหละ มันมาก็เลยอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้รับชมกัน โอเคครับผม ขอบคุณมากที่รับชม ไว้ไว้เจอกับความแรงในขั้นตอนต่อไป <laughs> ว่ามันจะผ่านไหม โอเคครับ